จนคนเจ็บแม้มันช่างเจ็บเสียจริง
กลับไป
มึงยังไงฮะใคร
เจ้ามาได้ไงเนี่ย
มันถูกมันนกยอกลิงเหมือนมวยถูกชิงตำแหน่ง
ไม่มีอะไรนะ
อะไรเนี่ย
มาปล่อยให้น้องนอนหนาว ไปลงกินข้าวนอกนา
เฮ้ย
นี่
ทำไม
อยู่ตรงนี้เลยทำไมพูดจาไม่ดีเลยฮะ
ทำไมฮะน้องปุยน้องปุยจะมาสู้อะไรน้องหมวยฮะ
โอ้โห สู้ไม่ได้เลยไม่อยากสู้
อย่าตีเลย
แน่ใจ ได้อะเอา ไปลงกินข้าวนอกนา
เจ้าฟังก่อน
ทำไมไม่หวน
แฟนหรือเปล่าเนี่ย
กลับมาหา
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนพี่
ปล่อย ให้หน้าน้องแห้ง หน้าแห้งเลยนะ แห้งทั้งหน้าทั้งเสียงเลย
กลับไป ไม่ใช่เรื่องของเจ้าเลยเนี่ย
พยอดชาย ควายเล็ก
โอ้โห
ว่าน้องเซน
ว่าเป็นควายเหล็กซะด้วย
แม่ไม่เลือกนาเล็กนาน้อย เห็นนา เขาใหญ่เขาก็ไถซะบ่อย
อุ้ย
รู้ไหมน้องน้อยส่วนแบ่ง แม่เที่ยวไปไถ หายเดียวไม่เลือกอีเขียวอีแดง
หยุดนะอย่าอย่าอย่าออกไป
จะมากไปแล้วนะเนี่ย
เจ้ามาได้ไงเนี่ย
สมพร ทำไมอ่ะ
ก็อย่ามายุ่งสิ
สู้เขา
พอยอดบุรุษสุดที่รักเขาเปรียบพี่ เป็นนัก ไถ นา
พี่ไถเก่งมากด้วย
ทำไม พี่ไม่ ไปหา เลยปล่อย ให้นาเขาแห้ง
เฮ้ยปากดี พูดงี้ได้ยังไง
เอ้าก็พูดมาเองว่านาตัวเองแห้งไปแล้วอ่ะ
พี่ปุ้ยไม่น่ารักเลยอ่ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
หยุดพูดเลยนะ
เนี่ย ฮะ
หยุดพูดเลย
นี่
ว่าไป
พูดได้คนเดียวเหรอฮะฉันก็พูดได้เหมือนกัน พระเอกน้องซันลีนา เขาชอบแต่นาผืนใหญ่ เพราะไทยสนุกสุขใจ
พี่ชอบ
เมื่อคืนเขาไทยจนแจ้ง น้องซันเขาไทยตั้งหลายรอบ
พูดดี
เพราะน้องเขา ชอบ ออกแรง
อยู่ด้วย
บัดสีบัดทะเล
เจ้าจริงๆเลย
ทำไมพี่จะยังไงฮะ
เขาก็เป็นแฟนฉันเหมือนกัน
น้องจงหยุดพูดเล่นมาเห็นพี่เป็น คว เล็ก
เลือกมาเลย
แม่นาใหญ่ นาเล็ก อะไร
อะไร
ก็แม่นาใหญ่นาเล็กอะ
รู้ได้ไงว่าเล็กเคยเห็นแล้วเหรอ
อ๋อ
ฮะ
มันไม่ต้องพูดอะ
เคยเห็นแล้วเหรอฮะ ทำมาพูดอย่างเงี้ย
แม่นาเล็ก นาใหญ่ ที่จะขอให้ สัญญา
อย่าพูดเสียงดัง
จะไถเร็วหรือไถช้า น้องยามดังเพิ่งแช่ง หากนาใครใหญ่ไม่แปลง น้องสั่งไทย แล แรง
ไถแหล่ทุกแปลงใช่ไหม
ไม่เฮ้ยเฮ้ย
นี่ทำไม
เฮ้ยหยุด หยุดเลย
นี่เอาสิ
ทำนี้ได้ไง พี่บอกให้เจ้ากลับไปไม่หยุดที่ไหม
สมพร เขาเป็นผู้หญิงนะพี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่ขอโทษ
เจ้างี้ใช่ไหม
อย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่อง
ฮะ ไอ้พร
โอ้โห
อ๋อ
อายแล้ว
หัวเลยไอ้แล้วไอ้แล้วมึง
คิดว่าตัวเองหล่อเหลานักใช่ไหม ก็ได้ ก็ได้
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
แค้น
เสียงสูงเลยมึงเอ๊ะ
แต่พี่ไม่ได้ตั้งใจไง
ไม่ตั้งใจเหรอและนี่อะไรพี่ตบหน้าฉันพี่รู้ไหมว่าฉันเนี่ยทั้งแฟตทั้งฟิลเลอร์ทั้งโบท็อกซ์เนี่ยพี่ตบมาได้ยังไง
โอ้โหมึงนี่ มาหมดเลย
แต่ ก็พี่ไม่รู้ว่าเจ้าฉีดโบท็อกซ์มา
ใช่สิ ฉันมันไม่สวย ฉันมันไม่อ่อนหวานเหมือนผู้หญิงของพี่นี่
มันไม่ใช่แต่เจ้าคือน้องสาวของพี่เจ้าเข้าใจไหมแต่นี่คือแฟนของพี่เจ้าควรรู้เอาไว้ แบบเนี้ยคงจะไปฟ้องพ่ออีกสิ
ใช่ พี่จำเอาไว้นะวันนี้พี่ตบหน้าฉันฉันจะเอาความเรื่องนี้ไปบอกพ่อ
อย่าพี่ขอร้อง เดี๋ยว เดี๋ยว
แก้ไขกันเองแล้วกัน
อย่า
เจ้า ไม่หาดิ
อีเหี้ยเดินชนขวดกูเอา
โอ๊ย
เอากูให้ได้นี่ก็ตีน
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ๊ย ตาย
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้ว จำไว้เลยนะ
ยังมีน้อยอยู่
วันนี้พี่ทำฉันเจ็บพี่ตบหน้าฉันฉันจะไปฟ้องพ่อ
แหม
ว้าย เอาแบบนี้ไหม
ไม่เอา โอ้ โอ้ย
เฮ้ย
อ๋อแหละนักอีชิบหายด่าให้บอก
พี่จำไว้ เลยนะ
ทางนี้
ทางนี้ หมวยเดี๋ยวค่อยเล่น
พี่จำไว้เลยนะ ฉันจะพาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อและพี่คอยดูแล้วกัน
อันตรายฉันบอกเลย
ว่าอีเนี่ยมันจะช่วยพี่ได้หรือเปล่า
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว พี่ต้องถูกพ่อทำโทษแน่เอางี้นะพี่จะกลับไปบ้านก่อนพี่ต้องโดนทำโทษแน่มีโอกาสเราคงได้พบกันนะดูแลตัวเองด้วยนะสายใจ
เหมือนกันนะพี่นะฉันเป็นห่วงพี่นะ
เป็นเรื่องแล้วไป เรื่องราวจะเป็นยังไง พ่อมึงจะฆ่ามึงไม่ติดตามไป